คือในความคิดของมนุษย์เนี่ยการนินทาใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยมันจะไปหนักกว่าฆ่าคนตายได้ยังไงแต่อิสลามเนี่ยบอกว่าการนินทาใส่ร้ายผู้อื่นเนี่ยเป็นบาปชั้นต่ำเลยนะฮะ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคนที่อยู่ในนรกมากที่สุดผิดเรื่องอะไรบางคนที่ไม่เคยเรียนรู้อิสลามอาจจะเข้าใจว่าเป็นการข่มขืนมั้งปล้นฆ่ามั้งบางคนก็อาจจะแบบว่าหรือคดโกงหรืออะไรคือพวกนั้นน่ะคือได้ลงนรกแหละครับแต่คนที่อยู่ในนรกมากที่สุดคุณผู้ชมฟังแล้วจะตกใจฮะคนที่นินทาว่าร้ายใส่ร้ายคนอื่นอยู่ในนรกมากที่สุดและชั้นต่ำที่สุดฮะเนี่ยผมพูดเรื่องนี้ให้พี่น้องที่เป็นเพื่อนผมที่เป็นเพื่อนต่างศาสนาหลายคนฟังทุกคนตกใจมากว่ามาตรฐานเนี่ยคือในความคิดของมนุษย์เนี่ยการนินทาใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยมันจะไปหนักกว่าฆ่าคนตายได้ยังไงแต่อิสลามเนี่ยบอกว่าการนินทาใส่ร้ายผู้อื่นเนี่ยเป็นบาปชั้นต่ำเลยนะฮะนินทาก็อีกเรื่องนึงใส่ร้ายนี่ก็ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยดังนั้นพูดถึงบุคคลที่3ในเรื่องที่เรารู้ไม่จริงหรืออาจจะรู้จริงแต่มันพูดแล้วมันไม่ดีในทางที่เขาได้ยินแล้วเขาจะไม่ชอบอย่างเงี้ยนะฮะถ้าไม่ใช่การร้องเรียกความถูกต้องเรียกร้องความยุติธรรมนะฮะอย่าไปพูดคุณผู้ชมเพราะในนรกเนี่ยท่านนบีบอกคนลักษณะอย่างเงี้ยอยู่ในนรกจำนวนมากที่สุดมากที่สุดเมาส์มอยกันเนี่ยดังนั้นผมถึงเรียนว่าเราไม่รู้ว่าเราบาปมาแค่ไหนไงเราพูดถึงคนอื่นบุคคลที่3เนี่ยเยอะแค่ไหนทำไมอ่ะบางทีเนี่ยเราอาจจะทำบุญมากมายแต่ไอ้ด้วยความบาปของเรามันเยอะเราก็ไม่ได้ไปสวรรค์นะคุณผู้ชมเพราะตาชั่งมันท่านซ้ายเนี่ยมันหนักเหลือเกิน1วันเนี่ยตื่นขึ้นมามีแค่นอนประมาณ8ชั่วโมงที่เหลือถ้าเกิดเราเป็นคนชอบนินทาคุณผู้ชมยุบยิบยุบยิบเดี๋ยวก็นินทาคนนู้นคนนี้นินทาดารานะฮะนินทานักการเมืองนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะฮะบางทีก็ไปนินทาเพื่อนบ้านบ้างไปนินทาคนพูดถึงคนอื่นไม่ดีอยู่บ่อยๆแปลว่าตาชั่งด้านซ้ายคุณผู้ชมนึกภาพดูเหมือนกับเอาความผิดบาปตู้คอนเทนเนอร์ทั้งเรือเอามาวางไอเราก็พยายามทำบุญไปสิทำความดีไปสิความดีเราทำไปปุ๊บอ่านกุรอานไปเท่ากับ1ตัวอักษรค่อยๆเก็บทีละหน่วยทีละหน่วยอันนั้นมันเป็นหมื่นหมื่นตันน่ะความชั่วมันเป็นหมื่นตันน่ะเราทำความดีพยายามเร่งรีบยังไงก็ตามนะปรากฏว่ามันก็ได้ประมาณสัก100 กิโลมั้งตันนึงยังไม่ถึงเลยเห็นไหมฮะดังนั้นโอกาสที่เราจะได้สวรรค์เนี่ยส่วนหนึ่งอย่าคิดว่าการที่อัลลอฮ์เนี่ยให้โอกาสในการที่จะอภัยโทษเราในวาระต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยถ้าเล็กน้อยเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนให้เราทบทวนตัวเองหรอกอัลลอฮ์ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนให้เราเตาบัตตัวหรอกถ้าเราไม่เตาบัตตัวเนี่ยยังมีอีกเยอะคุณผู้ชมแต่แม้กระทั่งเราเตาบัตตัวแล้วถามว่าเราได้ย้อนกลับมาเผลอทำผิดบางเรื่องหรือเปล่าบางทีก็ยังแอบพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีอยู่โดยที่เราก็คงไม่เป็นการนินทานะอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะเข้าข้างตัวเราเองใช่ไหมครับคือต้องเรียนรู้ว่าเรื่องนี้นะครับคือพูดสมมุติท่านไปแจ้งความเนี่ยไม่ใช่นินทาท่านเตือนเพื่อนด้วยใจที่บริสุทธิ์นะหรือจะสอนลูกก็ไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อก็บอกพฤติกรรมแบบนี้แบบนี้ไม่ดีหรือกลัวว่าคนคนนี้จะทำอันตรายให้กับลูกก็บอกให้ลูกระวังคนคนนี้เอาไว้อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าอารมณ์มันสนุกเข้ามาโอ้ยอย่างง้นอย่างงี้มันเริ่มมันจากเดิมเนี่ยเหมือนเตือนแต่พอไปแล้วชัยฏอนมันจะเข้ามาแทรกอารมณ์สนุกปากมันจะมามันจะกลายเป็นนินทาโดยที่ไม่รู้ตัว ดังนั้นเรื่องนี้ต้องระวังเพราะว่ามันเป็นสาเหตุให้คนลงนรกมากที่สุดครับ